เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One page, one, one page.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้สืบเนื่องมาจากการมาของหนังสือการ์ตูน One Piece เล่มที่หนึ่งร้อยสิบนะครับที่แน่นอนว่าในมุมตอบคำถาม เอส บี เอส นั้นจะเป็นจุดสนใจของแฟนๆ One Piece ทั่วโลกเสมอเวลาที่มีหนังสือการ์ตูนเล่มใหม่ออกซึ่งเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เรียกว่าฮือฮาที่สุดในบรรดาข้อมูลที่ออกมาใน One Piece เล่มล่าสุดนั้นเลยนะครับก็คือเรื่องของคิซารุ ที่ได้แอบช่วยเหลือลูฟี่ในการต่อสู้บนเกาะเอกเฮดนะครับดังนั้นในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นหลักเลย โดยเนื้อหาคร่าวๆนะครับก็คือในวันพีซมุมตอบคำถาม เอส บี เอส เล่มที่หนึ่งร้อยสิบมีผู้อ่านทางบ้านเขียนจดหมายมาถามว่าในตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามนี่ลูฟี่หิวโซท้องร้องโครกครากนอนของขาดครวญครางร้องขอข้าวกับคนข้างๆแล้วพอข้ามมาไม่กี่หน้าก็เห็นเขานอนพุงกางกินอาหารที่กองพะเนินและฟื้นพลังกลับคืนมาจนคนรอบๆหน้าแดงเป็นแกงพะแนงได้ในตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หกนี่ผมอยากทราบว่าใครเป็นคนมาเปิดไลน์บุฟเฟ่ให้ลูฟี่ครับ อาจารย์โอดะก็เลยตอบว่าอ๋อ ในตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามนี่ลองดูนะครับว่าตอนที่ลูฟี่ร้องหิวข้าวใครก็ได้ขอข้าวหน่อยรอบๆนั้นมีใครบ้างซันจิแฟรงกี้ก็อยู่ใกล้ๆรวมไปถึงเซนโตมารุกับคิซารุก็อยู่ที่นั่นใครกันนะ และดูเหมือนว่าเขาจะทำสิ่งนั้นได้โดยที่ไม่มีใครทันรู้สึกตัวเลยเพราะเหมือนว่าเขาจะทำสิ่งนั้นด้วยความเร็วแสงที่แม้แต่ตาเปล่าก็มองไม่ทันนะครับอืมซึ่งแม้แต่ผมเองก็ยังมองไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าเป็นความเร็วแสงนี่นะ แน่นอนนะครับว่ามันเป็นการบอกอ้อมๆแบบเอาฮาสไตล์อาจารย์โอดะแต่ว่าใบ้มาชัดขนาดนั้นเนี่ยลิงอ่านก็ยังรู้ว่าเป็นลุงคิซารุนั่นแหละที่เอาอาหารไปให้ลูฟี่กินแบบอิ่มพุงกางจะได้ฟื้นพลังกลับคืนมาได้นะครับเพราะว่า choice ที่มีมาให้เลือกนั้นเนี่ย ในสถานการณ์นั้นก็คือซันจิกับแฟรงกี้เนี่ยโดนตรึงร่างอยู่ขยับไม่ได้นะครับรวมไปถึงเวก้าพังแอตลาสเนี่ยก็ขยับไม่ได้เช่นกันมันพูดเลย ส่วนเซนโตมารุเนี่ยก็โดนมัดนั่งอยู่ขยับไปไหนไม่ได้นะครับคนที่จะเคลื่อนไหวได้และทำสิ่งสิ่งนั้นได้ด้วยความเร็วแสงแบบไม่มีใครรู้ตัวนี่ก็มีอยู่คนเดียวคือลุงคิซารุเนี่ยแหละ ซึ่งตอนที่ผมได้ไปย้อนอ่านทวนดูนะครับในสถานการณ์ตอนนั้นก็คือ ลุงคิซารุที่แกทำเป็นนอนพักอยู่เห็นว่าเซนโตมารุเนี่ยก็โดนจับตัวไปแล้วบอนนี่ก็อยู่ในกำมือของเซนต์แซทเทิลนะครับที่เอามือกำอยู่จริงๆแกก็นึกถึงเซนโตมารุและบอนนี่นะครับตามภาพ และตอนที่ตัดภาพมาตอนที่ลูฟี่กำลังกินอย่างอร็ดอร่อยและพวกทหารเรือพยายามจะควบคุมตัวลูฟี่เนี่ยก็จะเห็นว่าคิซารุเนี่ยเคลื่อนไหวแปลกๆนะครับมาเป็นนั่งแล้วก็ไม่พูดอะไรทำให้คนอ่านยกเว้นผมสังเกตเห็นได้ว่าลุงคิซารุเนี่ยทำท่าทางแปลกๆนะครับเขาน่าจะเป็นคนไปเอาอาหารกองโตนั่นมาให้เพื่อช่วยลูฟี่แน่ๆซึ่งตรงจุดนี้นะครับคนอ่านในช่องเราเนี่ยสังเกตเห็นได้ตั้งแต่ตอนอ่านด้วยกันครั้งแรกในมังงะพลัสตอนนั้นเลยในขณะที่ตัวผมเองในตอนนั้น ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะครับนั่งหัวกลวงแล้วก็คิดถึงแต่คาริบูแห่งบ้านหนองประดู่พลิ้วอย่างเดียว เพราะในตอนนั้นในหัวผมนี่ตั้งแง่ไปแล้วว่าถ้าเป็นลุงคิซารุใช้ความเร็วจริงเนี่ยแกจะเอาอาหารกองเบ้อเริ่มมาขนาดนั้นมาได้ไงนะฮะไออาหารกองโตแบบแนวๆอย่างนี้เนี่ยเราเคยเห็นไปเทื่อแล้วตอนวานุคุนิว่าไอคาริบูเนี่ยมันเอามาให้เพราะว่ามันสามารถยัดอาหารใส่ตัวมันไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับเหมือนเป็นคลังเสบียงแถมยังเคลื่อนไหวไปแบบเป็นบึงเนียนๆได้ด้วยแต่ตอนนั้นดันไม่ได้คิดเลยว่าในสถานการณ์เสี่ยงตายแบบนั้นคาริบูมันจะเข้าไปเสี่ยงช่วยลูฟี่ทำไมมันว่าแมนญาติกูตอนนั้นผมคิดได้แค่นั้นจริงๆแถมไม่กี่ตอนต่อมานะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าคาริบูมันอยู่อีกฟากหนึ่งที่ไปเจอกับพวกกลุ่มโหลดดำตอนนั้นก็คือผมก็เข้าใจได้แล้วว่าเออแม่งไม่ใช่คาริบูแต่เราก็เถียงคนดูไปซะแล้วด้วยนะฮะในขณะที่คนดูในแชทผมณตอนนู้นนะครับเขาก็พยายามบอกว่าก็ตู้กดอาหารไงคิซารุก็แค่ไปกดอาหารมาให้ลูฟี่ตอนนั้นผมก็ดันคาใจไปอีกนั่นแหละครับว่าผมว่าผมจำได้ลางๆว่าเคยอ่านในเล่มที่หนึ่งร้อยห้ามาแล้วว่าตู้กดอาหารเนี่ยมันต้องปรุงก่อนแล้วอาหารมันจะค่อยๆไหลมาคือลุงคิซารุเนี่ยเร็วจริงแต่ว่าตู้กดอาหารเนี่ยมันจะเร็วตามลุงคิซารุไปด้วยเนี่ยมันเป็นไปได้หรอนะครับคุณดูมันดูมันดูความลั้นมันอย่ากระนั้นเลยเราไปย้อนดูตอนที่มันนั่งปลามาตู้กดอาหารกันครับ
อย่างนี้มันต้องขยี้
ใช่คิซารุไวมากแต่ตู้มึงไวเหมือนคิซารุไหม <laughs> ที่แบบว่าอ๋อทำไมยิ่งกดเร็วเท่าไหร่ตู้จะยิ่งทำงานไวเท่านั้นครับเงี้ยเหรอ มีล้อเลียนซะด้วยคุณลองเหมือนแบบว่าไม่ว่าจะเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ตามอ่ะอารมณ์เหมือนคนที่แม่งกดลิฟต์รัวๆแล้วคิดว่าลิฟต์ลิฟต์มันจะเร็วขึ้นเหรอ แหม มึงก็ยกตัวอย่างซะไม่พะวงไปเลยว่านี่มันคือการ์ตูนน่ะอันนั้นผมว่ามันก็เกินไปมันดูแบบไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะต้องแบบทำอะไรขนาดนั้น มีเหตุผลน่ะมันมีแต่ความมืดบอดของแกที่ปิดใจในตอนนั้นมันทำให้แกมองไม่เห็นยังไงแล้ว แต่ใจถามว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ดีไหม มันก็ดีเพราะว่าผมก็อยากให้ลุงคิซารุนี่รู้สึกว่าแบบรู้สึกอยากจะย้ายข้างมา ใจคอมึงจะให้เขาย้ายข้างเลยเหรองั้นให้เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนใหม่เลยไหมถ้าเขาจะหวังขนาดนั้น แบบว่าอ้อมๆหรืออะไรแบบนี้แบบว่าช่วยกลุ่มหมวกฟางอ้อมๆเหมือนกันอ๋อหมายถึงช่วยแบบอ้อมๆโทษทีโทษทีใจใจร้อนไปหน่อยนี่ขนาดอัดทีหลังกูยังใจร้อนอีกเนี่ยแต่มันก็เกินไปอ๋อนี่บอกคิซารุเร็วแล้วแต่ว่าตู้เร็วกว่าเฮ้ยมีคนคาดการณ์ได้เป๊ะเลยตู้บอกว่าแกเคยแดกมาม่าด้วยความเร็วเอ้ยไม่แกเคยรอน้ำร้อนด้วยความเร็วแสงไหมล่ะไอ้นี่ก็ไปแซวตู้อีกกูโอ้โหความเร็วน่ะคือความหนักยังไงล่ะอย่างเงี้ยเหรอก็ได้ได้ทางนั้นโอเคยอมยอมยอมระดับความเร็วแสงดีนะที่สุดท้ายมึงยอม เออขนาดหน้าเว็บเนี่ยคุณกดรัวๆแล้วเว็บมันเร็วขึ้นไหมล่ะล่มยังอีกมึงยังจะแถมอีกเหรอมีแถม หน้าเว็บมันล่มตอนนั้นคนมันเข้าเยอะเกินมั้งอะพัดมันไม่ได้เกี่ยวกันโอ้โหมึงถ้าคิดง่ายๆก็คือคาริบูคาริบูน่าจะ เอาคลังเสบียงมาสั่งลา
เห็นไหม นั่นไง นายตัดสินจากความรู้สึก นายต้องมองความจริงสิ
ที่พูดเนี่ยแน่ใจเหรอ
พอผมงอกหมดหัวเนี่ยดื้อจังทีนี้มาดูความคิดในหัวของผมนะตอนนั้นกันนะครับว่าที่ผมบอกว่าตอนนั้นน่ะผมจำได้ลางๆว่าในเล่มหนึ่งร้อยห้านะครับตอนที่พวกลูฟี่เนี่ยเจอกับเวก้าพังแอตลาสตอนนั้นตู้มันยังต้องปรุงอาหารฟึบฟับฟึบฟับเป็นขั้นตอนอยู่เลยนะครับผมก็เลยคาใจกับไอ้เรื่องตู้เนี่ยว่ามันจะไปผลิตอาหารออกมาด้วยความเร็วแสงขนาดนั้นได้ไง ถ้าเป็นไอ้คนที่มีเสบียงอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยแล้วเอาออกมาวางเนี่ยมันน่าจะโอเคกว่าผมก็เลยนึกถึงแต่ไอ้คาริบูนะครับดันไปคิดแบบนั้นซะได้ เหมือนเป็นการสบประมาทอาจารย์โอดะเลยนะครับว่าแกคงจะเล่นมุกซ้ำ
ทำไมเขาเล่นมุกซ้ำจริงเลย
แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับเพราะว่านั่นแหละหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าไอ้คาริบูมันอยู่อีกฟากของเกาะแล้วก็ไปเจอกับพวกแวนออก้านะและที่สำคัญเรื่องตู้กดอาหารที่ผมบอกว่าจำได้ลางๆเนี่ยพอผมย้อนกลับไปอ่านดูก็เห็นว่าเออมันอยู่ในเล่มหนึ่งร้อยห้าตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสาม นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีให้เห็นว่ามันต้องใช้เวลาประกอบอาหารก็จริงแต่หน้าถัดมามันก็มีบอกไว้แล้วด้วยนะครับว่าเครื่องทำอาหารแบบไร้คนครัวเนี่ยมีประสิทธิภาพในการคล็อกกับ ขอแค่มีวัตถุดิบนะครับก็สามารถทำอาหารพร้อมเสิร์ฟได้ถึงห้าร้อยเมนูในนาทีเดียวยิ่งโหมดเคลียร์วัตถุดิบตามใจเชฟนี่คือที่สุดอ๋อมีโหมดเทกระจาดด้วยดังนั้นโอเคเขามีปูไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับดังนั้นลุงคิซารุเนี่ยแกสามารถทำได้สบาย คือต่อให้มันใช้เวลานาทีหนึ่งใช่ไหมแกก็แค่แยกร่างแสงไปด้วยความเร็วแสงกดปุ่มที่ตู้ไว้แล้วก็แวบหายไปพออาหารมันเคลียร์วัตถุดิบออกมาหมดแล้วเนี่ยแกก็แค่พุ่งไปหอบอาหารทั้งหมดมาคือคิซารุแกคงโกยๆเอามาวางให้ลูฟี่ไว้ลูฟี่กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไปดังนั้นทำได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไอ้อย่างวิชาแยกแสงพันร่างเนี่ยแกก็ทำให้ดูในตอนที่สู้กับลูฟี่แล้วนะครับว่าอิสระมากขนาดนั้นและเร็วขนาดนี้โอ้โห พอตอนที่ผมได้ย้อนอ่านตอนที่ หนึ่งพันหกสิบสาม เนี่ย ผมถึงก็ต้องกราบขอขมาตู้ผลิตอาหารกับลุงคิซารุเลย ว่าผมขอโทษด้วยครับที่ผมมีตาหามีแววไม่ ผมถึงต้องกราบขอขมาคนดูในช่องเราด้วยนะครับคุณผู้ชมในแชทที่บอกเห็นไหมฉันบอกแกแล้วว่าเป็นลุงคิซารุแต่แกก็ไม่เชื่อฉันผมขอโทษจริงๆนะครับที่รั้นขนาดนั้นรู้สึกผิดเลยว่าโอ้โห แกเชื่อในคิซารุซะขนาดนั้นแล้วทำไมแกไม่เชื่อในตู้กดอาหารตามสั่งร้านป้าตาหมูกรอบได้เลยมั่งละวะว่ามันได้เลยจริงๆหลายครั้งแล้วนะที่แกปรามาสเทคโนโลยีของเวก้าพังแล้วผลเป็นไงสุดท้ายกลับมาเจอข้าสาเหตุที่แกต้องหมอบคลานอยู่แบบนั้นก็เป็นเพราะว่าแกประเมินพลังของฉันต่ำไปยังไงล่ะ ซึ่งในช่วงนั้นก็มีแฟนๆวันพีซค่อนโลกนะครับยกเว้นผมที่คิดว่าคิซารุเนี่ยเป็นคนช่วยลูฟี่อย่างคุณโทสงาชินี่นะครับเขาก็มีวาด fan art ไว้เมื่อครั้งกระนู้น ที่เป็น ลูฟี่นะครับนอนเงี่ยวอยู่แล้วก็คิซารุเนี่ยมาช่วยอ้านี่ไงเจอแล้วแหม <laughs> แต่ละอันนี่ Help me out big bro เนี่ยที่เป็นลูฟี่นอนเงี่ยวแล้วคิซารุนี่ซื้อสั่งแม็กมาให้แดกเลยทีเดียว ซึ่งปรากฏว่าก็เป็นตามนั้นจริงๆด้วยนะครับเห็นไหมไอ้เจ้าของช่องทุกคนเนี่ยเขามองออกกันหมดยกเว้นมึง แล้วก็มีแฟนๆส่วนใหญ่นะครับสังเกตเห็นเหมือนกันว่าในตอนที่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามที่ลูฟี่นอนกินอย่างมูมามอยู่เนี่ยมีชามก๋วยเตี๋ยวเจ๊ดิ่งของคิซารุอยู่ตรงนั้นด้วยเป็นชามแบบเดียวกับที่แกโซยกินอยู่ก่อนหน้านั้นแน่นอน เพราะ pattern ของชามมันเนี่ยสามารถคิดได้ว่ากดมาจากในตู้เนี่ยก็ได้นะหรือพกมาจากบ้านเนี่ยก็ได้ มันเป็นลายที่ค่อนข้าง standard มากเพราะว่าคิซารุเนี่ยแกก็อยู่เอ็กเฮดมาตั้งนาน ไอ้เรื่องจะไปกดกินใหม่ได้เนี่ยแกคุ้นเคยดีอยู่แล้วเพราะว่าขนาดสตุซี่เนี่ยก็ยังคุ้นเคยกับเกาะเอ็กเฮดเลยนะครับ ส่วนเหตุผลที่ลุงคิซารุจะช่วยลูฟี่นั้นนะครับหนักแน่นกว่าใครๆในนั้นที่ผมคิดไว้มากๆเลยล่ะครับคือหนักกว่าคาริบูแน่นอนอยู่แล้วอะเพราะว่าตัวของลุงคิซารุเองเนี่ยไม่ได้อยากจะทำภารกิจนี้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีแต่เพื่อนรักของเขาเหมือนกับตอนไหนสักตอนที่ผมก็ไม่รู้ผมพูดในคลิปไหนว่า เออจริงๆแล้วลุงแกอาจจะหวังลึกๆในใจก็ได้นะว่าอยากให้ลูฟี่เนี่ยเป็นฝ่ายชนะแล้วพาทุกคนหนีได้นะซึ่งไม่ใช่แค่ผมหรอกที่คิดแต่ว่าแฟนวันพีซเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะคิดอย่างนั้นในเรื่องของที่ว่าลุงคิซารุเนี่ยแก ดูไม่ค่อยตั้งใจสู้แกไม่ได้แบบเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นกับการที่จะพยายามเอาชนะลูฟี่นะครับและการกระทำของคิซารุเนี่ยก็เห็นชัดออกมาแล้ว จากการที่เขาเลือกที่จะช่วยลูฟี่นะครับเพราะว่ามีแค่ลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าเท่านั้นแหละที่น่าจะกู้สถานการณ์นี้ได้และช่วยให้บอนนี่กับเซนโตมารุรอดพ้นจากอันตรายนะครับเนื่องจากตัวเขาเองก็เป็นทหารเรือแล้วก็มียศถึงระดับพลเรือเอกนะครับเขาไม่สามารถช่วยใครได้แบบตรงๆอยู่แล้วก็ต้องฝากความหวังไว้กับลูฟี่เท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าในตอนที่ลุงคิซารุต้องสู้อีกในแต่ละครั้งเนี่ยแววตาแกจะดูเศร้ามากหรือแม้แต่ตอนที่ต้องจัดการกับบอนนี่นะครับตอนนั้นแกก็หลับตาซึ่งก็มีคนมาช่วยไว้ทัน หรือตอนที่แกโดนซัดหลังๆนี่คือแกขอนอนยาวเลยเพราะว่าหลังจากที่แกจำใจต้องจัดการกับด็อกเตอร์เวก้าพังที่เป็นเพื่อนรักตัวเองแล้วเนี่ยมันเหมือนตอนนั้นสภาพจิตใจของแกไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับแกเลยแบบขอนอนพักเลยก็แล้วกัน ซึ่งนี่แหละ คือเหตุการณ์ที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับลุงคิซารุนะครับในการช่วยเหลือลูฟี่ด้วยความเร็วแสงแต่ถ้าแว่นกันแสงนี่ไงก็ต้อง Ophtus เพราะแว่นวากุวากุที่ขายดีจนหมดน้ำหมดท่านี่กำลังจะกลับมาให้เปิด pre กันในเดือนพฤศจิกายนนี้ติดตามทางเพจ Ophtus ไว้เลยนะครับส่วนแว่นดำสปายสุด cool ก็ยังสั่งได้อยู่นะครับทั้งวัสดุดีเลนส์กัน ยู วี ได้จริงใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยซึ่งนอกจากแว่นแล้วยังมีสินค้าอาเนียอื่นๆอีกเช่นผ้าปิดตาไอน้ำอุ่นๆใช้แล้วหลับสบายได้คุณภาพแบบในร้านขายยาญี่ปุ่นและอย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทได้อีกนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องที่ผมไม่ได้คิดไว้ตั้งแต่แรกว่าคิซารุเป็นคนช่วยลูฟี่น่าจะเป็นคนอื่นมากกว่าเช่นคาริบูนะครับเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่น่าจุกอกอยู่เหมือนกันครับก็คือในช่วงนั้นเนี่ยผมกับคนดูส่วนใหญ่ไม่ใช่ต้องบอกว่าย้อนไปตอนช่วงภาคเอกเฮดตั้งแต่ตอนลูฟี่สู้กับคิซารุเลยก็ได้แล้วคนดูส่วนใหญ่ที่ว่านี่คือคนดูหลักๆในในไลฟ์เรานะครับคือเราไม่เคยด้อยค่าพลเรือเอกเลยและก็หนักแน่นในการพูดถึงความแข็งแกร่งของเหล่าขุมกำลังสูงสุดของกองทัพเรือนี้มากเรียกได้ว่าตอนนั้นเราเข้าข้างพลเรือเอกจนโดนด่าว่าเป็นโถ่ไอ้พวกติ่งพลเรือเอกเฮ้ยคิซารุน่ะมันดอยสู้ลูฟี่ก็ไม่ได้ทำไมทำไมไม่ยอมรับความจริงวะนั้น ซึ่งทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีอยู่ด้วยนะยังไงก็ต้องผ่านตามมาบ้างเชื่อเหอะ แล้วไอ้พวกสมาคมคนด้อยค่าพลเรือเอกในวันพีซแห่งประเทศไทยพวกนี้เนี่ย เขาก็ดันมีความคิดที่ว่าคนที่เอาอาหารไปให้ลูฟี่ไม่มีทางเป็นคิซารุแน่ๆนั้นคุณดูคุณดูไอ้เรื่องที่องค์กรนี้ที่มันด่าผมมาเรื่องคิซารุเนี่ยเขาไม่เชื่อในตัวคิซารุที่เรื่องเอาอาหารไปให้เนี่ยอันนี้เข้าใจได้อยู่แล้วเพราะคนไม่ชอบคนไม่เชื่อยังไงมันก็ไม่ใช่แต่ผมเนี่ย ที่เชื่อในตัวลุงคิซารุมาตลอดดันไม่เชื่อเรื่องเอาอาหารไปให้ซึ่งถึงแม้ว่าเหตุผลของผมจะไม่เหมือนกับพวกองค์กรนั้นนะเพราะว่าพวกองค์กรนี้เนี่ยคิดว่าไม่มีทางใช่คิซารุเพราะคิซารุมันทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกคิซารุมันไดส์แต่ว่าเหตุผลของผมเนี่ยคือไม่มีทางใช่คิซารุเพราะว่าตู้กดอาหารมันทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเครื่องกดอาหารมันดอยส์ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าผมไม่เคยดูถูกคิซารุนะแต่กูดันดูถูกตู้กดอาหารสุดท้ายกูก็ต้องถูกเทรวมไปอยู่ที่เดียวกับพวกแม่งแหละวะเนี่ยเป็นพวกที่ไม่เชื่อว่าคิซารุเอาอาหารไปให้ไม่
ผิดหวังสิแจ็ค ผมมันแย่
ดังนั้นผมจะรีบตัดคลิปนี้ให้เสร็จก่อนวันฮาโลวีนนะครับเพราะว่าวันฮาโลวีนเนี่ยเขาเรียกกันว่าวันปล่อยผีส่วนผมในวันนี้ปล่อยไก่กันแลกันดังนั้นขออภัยคุณผู้ชมที่ตอนนั้นเนี่ยพยายามล้างไหล่ผมไว้แล้วนะครับเรื่องอาหารเนี่ยแต่ผมก็มีตาหามีแววไม่ ดังนั้นผมขอชดเชยด้วยการนำช่วงสนทนาสิบห้าคอมเมนต์กลับมาอีกครั้งแบบนานๆทีนะครับโดยอันนี้เนี่ยจะลองดูก่อน โดยเป็นสนทนาสิบห้าคอมเมนต์ที่ผมอัดไว้หลังตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนู้นแต่ว่าพับโครงการไปเพราะว่ามันค่อนข้างจะจืดๆดูแล้วแล้วก็ไม่รู้จะใส่ไปในคลิปไหนดีนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆ where where is a where where ก็เอามาใส่ในคลิปนี้เลยก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยดู feedback อีกทีนะครับ เราจะลองใช้เว็บ comment shark dot com นะครับลอง random comment ขึ้นมานะฮะเรามาลองเริ่มที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าคลิปนี้พี่โดนด่าแน่ฮ่าฮ่าฮ่ายัง
ใจเย็น
กูยังไม่ทันเริ่มอะไรเลยโดนด่าแล้วเหรอหรือเฮ้ยหรือเขาจะมองอนาคตล่วงหน้าออกวะ ยังไงดีวะเนี่ยผมผมควรไปต่อดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองให้โชคชะตาเป็นคนกำหนดกันแล้วกันให้โชคชะตาเป็นคนกำหนดกันแล้วกันครับมีไปต่อไปต่อซิไปหาพอมึงแล้วก็กระพอซัมนี่ ไหน ไปต่อสิโอเค มาต่อเลยงั้นไปที่คอมเมนต์ที่สองกันเลยดีกว่าครับ ทำไมถึงคิดว่านี่คือเกาะเอลบัฟเหรอครับเพราะอิงจากตัวละครยังไม่รู้กันเลยหรือคาดเดาจากแวดล้อมครับ จะเรียกว่าเดาจากแวดล้อมก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นการเห็นพ้องต้องกันของพวกเราทุกคนที่อ่านพร้อมกันในตอนนั้นว่ามันน่าจะเข้ามาในเอลบัฟแล้วแหละ เพราะว่าเห็นเป็นเมืองยักษ์ไงฮะอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าน่าจะโดนอุ้มเข้ามาในเอลบัฟก่อน เพราะว่าถ้าไม่ใช่เอลบัฟแล้วไปเล่าเกาะอื่นมาคั่นเนี่ยผมแลดูว่าอาจารย์แกอาจจะอยากจบวันพีซตอนอายุเก้าสิบละมั้งอะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบคิดง่ายๆไว้ก่อนเลยละกันว่าน่าจะมาเอลบัฟแล้วล่ะประมาณนี้นะฮะโอเค ไปที่คอมเมนต์ที่สามมาเลยดีกว่าครับ ผมอ่านแล้วชอบมากตอนนี้รู้สึกเหมือนสมัยอ่านช่วงเล่มแรกๆยิงมุกกันมันมากช่วงหลังๆมีแต่อะไรหนักๆสะใจมากครับจารย์ อืมก็จริงนะฮะผมเองก็รู้สึกว่าเราห่างหายจากการโชว์มุกตลกของอุซปไปนานด้วยอันนี้ก็ถือว่าดึงบรรยากาศเก่าๆกลับคืนมานะไปคอมเมนต์ที่สี่กันเลยแล้วกันครับ ถ้าลูฟี่แปลผิดไหมครับน่าเป็นเกียร์สามหรือเปล่าไม่ผิดครับลูฟี่เนี่ยมันแปลงเกียร์ห้าได้แล้วผมว่ามันก็น่าจะพัฒนาเกียร์สี่ไปด้วยจนสามารถใช้เฉพาะส่วนได้จะได้ไม่ต้องมาใช้ stamina เยอะเกินจำเป็นไงเพราะว่าเกียร์สี่มันก็กินพลังเยอะอยู่เหมือนกันนะดูจากในภาคก่อนๆตรงนี้เวลาที่มันใช้มันก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นเห็นไหมคิดซะว่ามันจะได้เปลือง เอช พี น้อยลงอะไรอย่างนี้ครับไปที่คอมเมนต์ที่ห้าเลยก็แล้วกันนะฮะ จำได้เลย One Piece Odyssey กลุ่มหมวกฟางลุมยำจระเข้กล้วยตัวเดียว <laughs> ใช่ทั้งในอาราบัสตาหรือใน Elbaf of the Lego ที่เลฟถึงกันเนี่ย One Piece Odyssey นี่เขาก็ทำถึงเหมือนกันนะฮะ เป็นฉากที่ทำคล้ายๆกันนะครับทำถึงแต่ทำถึงบ่อยไปหน่อย One Piece Odyssey reuse บ่อยมาก ไปที่คอมเมนต์ที่หกเลยดีกว่าครับ เปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันเลยจริงๆจากเนื้อเรื่องกำลังตึงๆเปิดตัวห้าผู้เฒ่าคนใหม่กราฟโดนขังเปลี่ยน feel มาวิ่งไล่หมาไล่แมวแล้วตัดจบเฉยทำเอาร้องเฮ้ยได้เหมือนกันแกคงอยากเบรกอารมณ์เราก่อนแล้วค่อยบิ้วขึ้นมาใหม่มั้ง ก็ด้วยความที่ช่วงหลังๆมันมีแต่อะไรหนักๆนะครับดังนั้นก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่มันผ่อนคลายเป็น moment แบบบรรยากาศแรกๆอะไรอย่างนี้แล้วค่อยบิ้วขึ้นมาใหม่ตามนั้นเลยครับไปที่คอมเมนต์ที่เจ็ดกันเลยแล้วกันครับ ทำไมถึงคิดว่านี่คือเกาะเอลบัฟเหรอครับเพราะอิงจากตัวละครยังไม่รู้กันเลยหรือคาดเดาจากแวดล้อมครับ อ่าเพราะว่าคาดเดาเอาครับแต่เมนนี้ถามซ้ำก็ไม่นับแล้วกันนะครับเอาไปที่คอมเมนต์ที่เจ็ดใหม่แล้วกันครับ หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดไม่ได้อะไรนอกจากเล่นกับแมวแล้วสัปดาห์หน้ายังงดอีกกำหมัดเลยครับ ไม่เป็นไรครับระหว่างงดเราก็ไปเล่นกับแมวด้วยเหมือนกันไปที่คอมเมนต์ที่แปดเลยแล้วกันฮะ ตอนหน้าเจอหมูเด้งแหมนึกว่าจานจะตามเทรนซะละก็คลายเครียดดี อ๋อหมูเด้ง fever ผมก็ชอบนะเวลามันไล่สวบคนนี่เดี๋ยวไว้หมูเด้งโตเนี่ยเขาให้เขาจัดกิจกรรม meeting หมูเด้งไล่สวบแฟนๆอะไรแบบนี้ก็น่าจะคลายเครียดดีครับผมเห็นหลายๆคนบอกว่าอยากโดนหมูเด้งสวบจังเลยรอน้องโตก่อนไปที่คอมเมนต์ที่เก้าเลยก็แล้วกันนะครับ แม่เสียดายอ่านแวบแรกไม่ได้สังเกตครับลืมขยี้เรื่องที่อาจารย์แกวาดดาบเหน็บหลังมามาหายหายกระดาบลูฟี่กลายเป็นขวานในตอนนี้ไปตอนพูดเรื่องดาบหายในไลฟ์ผมก็อัพคลิปนี้แล้วเสียดาย <laughs> ไว้ขยี้ใหม่ตอนหน้าแล้วกันนะครับ อ๋อเออก็เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรทำไมแกถึงวาดผิดบานตะไทยขนาดนั้นต้องรอคนเขียนจดหมายมาถามให้อาจารย์แกตอบแล้วกันดูว่าจะฉีกไปเวไหน สวัสดีครับอันนี้ผมกลับมาอัดเพิ่มนะครับในปัจจุบันคือผมอยากจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมึงอ่านแวบแรกก็ไม่ได้สังเกตใช่ปะ ไอตอนคิซารุไปช่วยลูฟี่ที่กูที่ในโลกปัจจุบันกำลังทำคลิปอยู่เนี่ยมึงก็ไม่ยอมสังเกตเหมือนกันต้องอ่านซ้ำไปรอบที่สามรอบที่สี่เนี่ยถึงจะสังเกตในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยเขาอ่านแล้วเขารู้ตั้งแต่รอบแรกแล้วแล้วมึงก็ไปเถียงเขาอีก
จะเถียงมาทำไม
ไปที่คอมเมนต์ที่สิบเลยแล้วกันครับ ส่วนตัวพออ่านตอนนี้แล้วรู้สึกว่าพวกลูฟี่มันเมาหรืออาจารย์แกเมากันแน่มันดูผิดไปหมดเลยในตอนนี้ น่าจะทั้งสองอย่างนะครับไม่ก็อาจารย์แกอาจจะตอบเป็นเล่นมุกไอ้เหล้าเขียวนี่ในชีวิตจริงก็ได้นะต้องรอดูนะครับไปที่คอมเมนต์ที่สิบเอ็ดเลยแล้วกันครับ ไม่ได้เจอกลิ่นอายแบบนี้นานแล้วคิดถึงมากเลย คิดถึงเหมือนกันครับผมไปที่คอมเมนต์ที่สิบสองแล้วกันครับ ทำไมถึงคิดว่านี่คือเกาะเอลบัฟเหรอครับเพราะอิงจากตัวละครยังไม่รู้กันเลยหรือคาดเดาจากแวดล้อมครับ คาดเดาเอาครับแต่ว่าเอลบัฟแน่นอนไปที่คอมเมนต์ที่สิบสองใหม่แล้วกันครับ ซันจิชาร์จขาขวาอย่างเท่เตะด้วยขาซ้ายน่าจะเมาจริงๆก็ตอนล่างภาพเนี่ยแกอาจารย์แกอาจจะมันมือไปหน่อยนะครับตอนตัดเส้นอาจจะ เมาเมานิดหน่อยผู้ช่วยนี่ก็น่าจะเมาเมานิดหน่อยเพราะว่าต้องเก็บงานให้อาจารย์แต่ก็ปล่อยออกมาหรือแม้แต่บกนี่ก็อาจจะเมานิดหน่อยด้วยเพราะว่าปล่อยผ่านมาเลยทั้งที่ก็มีการเช็คต้นฉบับนะ ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงฉลองจัมพอดีนะก็เลยอาจจะเมาจริง ไปตอนที่สิบสามเอ้ยอะไรอ้าวกูก็เมาเหมือนเขาไปที่คอมเมนต์ที่สิบสามกันเลยครับ ดูจากสถานการณ์แล้วแบบนี้ไม่น่ามีใครเห็นภาพหลอนแต่ถ้าภาพตัดนี่ต้องใช่แน่ๆ ใช่ครับพวกกลุ่มหมวกฟางที่โดนอุ้มมานี่ก็ภาพตัดไปแล้วก็มาตื่นอีกทีก็เป็นผู้กล้าตามนั้นเลย ไปที่คอมเมนต์ที่สิบสี่กันเลยแล้วกันครับ ทำไมถึงคิดว่านี่คือเกาะเอลบัฟเหรอครับ
โอ๊ยมันก็ขยันถามจริง
เอลบัฟจริงๆเชื่อเหอะ ไปที่คอมเมนต์ที่สิบสี่กันอีกรอบแล้วกันฮะ สำหรับผมสนุกกว่าตอนสู้กับไคโดอีกใครไม่ชอบผมชอบโอ้โห ได้ครับอาจารย์โอดะจัดให้เขาเลยฮะให้สู้กับกระต่ายสู้กับงูกับแมวไปทั้งภาคแม่งเลย <laughs> รับรอง
สะใจไหมล่ะมึง กูจะเอาอีก
ไปที่คอมเมนต์ที่สิบห้าเลยกันแล้วกันครับ ผมว่า เจ เจ เค เขาแค่ตอบคนอ่านว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นมากกว่า ห้าห้า แบบมันค่อนข้างซับซ้อนจนเข้าใจยากเหมือนแบบหลายคนยังไม่เข้าใจพลังหรือความสามารถเลยไม่เข้าใจที่เขาจะสื่อซึ่งความเข้าใจยากนี่แหละปัญหาของเรื่อง ผมว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรนะอันนี้มันเป็นการเหมือนมาพูดคุยกันเพื่อกลบ plot hole ตอนช่วงท้ายมากกว่าว่าทำไมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่มันก็โอเคนะฟังขึ้นอยู่แล้วตอนจบมันก็ชูนิ้วกลางให้คนถามเอ้ยชูนิ้วกลางให้คนอ่านแบบเป็นตำนานไปแล้วผมว่าดีออกนะเอาละครบแล้วสินะ สำหรับสนทนาสิบห้าคอมเมนต์เฉพาะกิจนะครับทำไมมันปิดแบบเหงาๆจังวะแถมไม่ได้เกี่ยวกับวันพีซด้วยไปมหาเวทผนึกนานเฉยเลย ครับผมสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดจุดนี้นะครับแล้วก็กราบขอบคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กดติดตามนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องนี้มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ในระดับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ End Credit นะครับและก็ในระดับเป็นร้อยเลยละพี่แล้วก็ใจดีจังเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยน่าจะมาเจอกันบ่อยหน่อยเพราะว่านอกจากจะมีข้อมูลใหม่ใน One Piece มุมตอบคำถาม เอส บี เอส ให้เราได้มาเจาะตื้นกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีการตอบคำถามสิบคำถามนะครับของอาจารย์โอดะที่เพิ่งออกมาในวันพฤหัสนี้มีหลายข้อที่แกก็ตอบเหมือนไม่ได้ตอบแต่ว่าก็มีหลายข้อที่ เราสามารถนำมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็เรียบเรียงมาให้คุณผู้ชมผู้ฟังเนี่ยได้ฟังกันเล่นๆสนุกๆได้นะครับก็ จะพยายามมาให้ บ่อยกว่าเดิมนะครับอ๋อแล้วก็ช่วงสนทนาสิบห้าคอมเมนต์ก็ สามารถ feedback ได้นะครับแต่ว่าคิดว่าคงจะไม่ได้ทำแบบทุกครั้งขนาดนั้นแบบนานๆทีนะฮะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าฝันดีทุกคนครับผม